สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายมีบอนสีมาแบ่งปันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้จะมีต้นอะไรกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่ต้นแรกนะคะ อันนี้คือเท้าลำไพแผงนะคะ แผงแดงทั้งใบนะคะ ก็จะแดงแบบนี้นะท่านผู้ชม มีประมาณ 1 2 3 4 มีประมาณ 6 กระถางนะคะนี่ค่ะ เท้าลำไพแผงแดงนะคะ กระถางละ70 บาทนะคะ นี่ค่ะ70 บาท ต่อไปศิลาหุ้มทองนะคะ หน้าออกแบบชมพูชมพูหน่อยนะคะ อันนี้กระถางละ100 บาทนะคะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชม ก็ถ้าท่านผู้ชมซื้อ3ต้นขึ้นไปนะคะ ค่าจัดส่งจะเป็น70 บาทเหมา แต่ถ้าซื้อ1หรือ2ต้นเนี่ย ค่าจัดส่งจะเป็น100 บาทนะคะ มีปลายทางทั่วประเทศนะคะท่านผู้ชมถ้าสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0864096617 นะคะ หรือว่าแอดไลน์นะคะ เบอร์ไลน์โทรไม่ติดนะคะ จะเป็นเบอร์ 0931670128 นะคะ เนาะถ้าซื้อ3ต้นนะคะ3ต้นขึ้นไปค่าจัดส่ง70 บาทเหมาๆนะคะ ทั้งโอนแล้วก็ปลายทางเลยนะ แต่ถ้าเป็นซื้อน้อยกว่า3ต้นนะคะ1หรือ2ต้นเนี่ยค่าจะส่ง100 บาทนะคะ จะส่งให้แบบตะกร้าไปรษณีย์นะคะ ส่งด่วนให้เลยนะคะท่านผู้ชม มีปลายทางเนาะ ถ้าสนใจโทรมาได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะท่านผู้ชม โทรมาแล้วก็สั่งชื่อไว้เดี๋ยวฝ้ายก็จดไว้เนาะ อันนี้ศิลาหุ้มทองหน้าออกชมพูชมพูนะคะ100 บาทนะคะ ต่อมานะคะท่านผู้ชมจะเป็น เมืองใหม่เนาะ เมืองใหม่อันนี้นะคะ จะอยู่ที่กระถางละ150 บาท ไซส์150มี2กระถางนะคะ คือใบแดงๆกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไซส์100 บาทนะคะ ถ้าต้นโตหน่อยจะเป็น150อันนี้ ท่านผู้ชม อันนั้น150นะต้นโต อันนี้เล็กกว่าหน่อย อันนี้100 บาทนะคะ100 บาท เมืองใหม่ใบกลมๆแดงๆเลยนะคะ อันนี้ พริกกับเกลือนะคะพริกกับเกลือนะคะ อันนี้กระถางละ100 บาทนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมพริกกับเกลือนะคะ กระถางละ100 บาทนะนี่ แล้วก็ชายชนนะคะชายชนมีกระถางละ150 บาท นี่นะคะ แต่ถ้าเล็กกว่าหน่อยก็ไป100นะคะ นี่เล็กๆแบบนี้เอาไป100 บาท ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยเอาไป150 บาทเนาะ แล้วก็ต้นนู้นก็150ใหญ่ๆอันนั้น100นะคะ เดี๋ยวไฟคัดให้มี100กับ150นะคะ แจ้งไว้นะ อันนี้คือแววมายุรานะคะ แววมายุรามีอยู่2กระถาง กระถางละ100 บาทนะคะ โตมาจะกัดชมพูแบบนี้นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ไฟเลี้ยงนอกตู้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ กัดชมพู ชมพูหวานๆเลย อันนี้หลวงปู่ขาวหลวงปู่ขาวมีแค่1กระถางนะคะเอาไป100บาทนะคะนี่ค่ะ ต้นใหญ่ๆเลยมีแข้งด้วยนะคะ100บาท แล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะเป็น ยักษ์ปักหลั่นเนาะนี่ค่ะ ยักษ์ปักหลั่นอันนี้150บาทนะคะ150บาทแต่มันจะมีอันนี้มันเหลือแค่2ใบ เอาไป150บาทเหมือนกันนะคะ ขอคนรับได้เนาะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีอยู่อีกเนาะเดี๋ยวไฟไปคัดมาให้ถ้ายัง มีแต่มีไม่เยอะนะท่านผู้ชมเพราะว่าขายดีมากๆนะคะ ก็ ต่อไปรัตนสินต้นใหญ่ นี่ค่ะ แต่ว่าป้ายไม่เยอะเท่าไหร่แต่ต้นโตนะเอาไป150บาท150บาทนะคะ อันนี้นางวิชุดาค่ะท่านผู้ชมนางวิชุดานะคะ นี่กระถางละ150บาทนะคะนางวิชุดา อันนี้สุนทรภู่นะคะสุนทรภู่กระถางละ100บาท นี่ค่ะสุนทรภู่100บาทนะคะ สวยมากหน้าเขาจะเข้มๆหน่อยนะคะ อันนี้บางใหญ่เอาไป100นะคะเหลือแค่3กระถางบางใหญ่100บาทนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นจะมี อันนี้นางรากสดนะคะมันเหลือกระถางสุดท้ายแล้วนะคะ ต้นใหญ่ๆเลยป้ายประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะ เอาไปต้นละ250บาทนะคะเปลี่ยนกระถางตั้งแม่ได้เลยนะคะ250บาท อันนี้ชมพูทวีปลูกค้าขามีหลายกระถางนะไซส์นี้เอาไป100นะคะ ชมพูทวีปนะโตมาสวยนะเขาใบค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะท่านผู้ชม ใบหนาเลยแหละ อันนี้หนุมานประสานกายนะคะมี1กระถางนะกระถางละ700บาทนะคะท่านผู้ชม700บาทเนาะ อันนี้ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะไซส์ประมาณนี้นะคะราคาอยู่ที่70บาทเหมือนเดิมนะคะมีหลายกระถางนะ70บาทนะคะไซส์ประมาณนี้นะคะ นางวิชุดาไซส์แบบนี้เอาไป100เดียวนะคะแบบยังไม่ค่อยกัดหน้าเท่าไหร่แต่เดี๋ยวก็กัดนะเขาโตเร็วอยู่นะคะ100บาท อันนี้ชมพูทวีปไซส์100นะคะมีหลายกระถางเนาะ อันนี้ท่านผู้ชมมัคควานรังสรรค์ต้นละ70บาทนะคะเดี๋ยวฝ้ายหาให้นะถ้าลูกค้าอยากได้นะ นางไหมนางไหมเอาไป50บาทนี่ค่ะนางไหม นางไหมมีหลายกระถางอยู่นะคะไซส์ประมาณนี้เลย นี่ค่ะ50บาท สอพิญญาสอพิญญา70บาทนะคะบอนสีแดงแบบนี้นะคะ70บาทเนาะ อันนี้นางเกาสุริยาโตมาจะกัดสีชมพูนะคะ นางเกาสุริยาต้นละ70บาทมีอยู่แค่3กระถางนะคะ70บาทนะ ฝั่งนี้นะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างเนาะ นี่ค่ะเอาไป100 บาทนะคะ100 บาท นี่ก็100 บาทนะคะท่านผู้ชมมีไม่เยอะนะ นี่ค่ะผีเสื้อสมุทรผีเสื้อสมุทร70 บาท นี่ก็นางวิชุดาค่ะเนาะ สีปาดสีปาด70 บาท <laughs> ท่านผู้ชมมันมีหลายพันเนาะเดี๋ยวฝ้ายมาคัดเอานะคะ อันนี้จะเป็นสักกะนิมิตเอาไป70 บาทบอนใบแดงนะคะ สักกะนิมิตเนาะ ก็มีประมาณนี้นะคะต้องมาคัดเอาเนาะ สีบุรีรัมย์ลูกค้า70 บาทนะคะ บอกได้นะ นี่ก็เป็นยักษ์ปักหลั่นเหมือนกัน150นะคะยักษ์ปักหลั่น นี่อันนี้เจ้าจักรพรรดิ100เหมือนกันนะคะ100เดี๋ยวค่อยมาคัดให้นะ ถ้าลูกค้าสั่งเนี่ยล็อตนี้คือฝ้ายถ้าลูกค้าโทรมาสั่งปุ๊บฝ้ายรีบมาจัดแพ็คให้เลยเพราะว่าฝ้ายต้องรีบส่งเนาะรอบจะส่งวันจันทร์นะคะท่านผู้ชมโทรสั่งปุ๊บก็คือฝ้ายมาหยิบออกไปแพ็คให้เลยนะคะ ตู้นี้ท่านผู้ชมจะเป็นตู้ที่แดดดีนิดนึงนะคะ ก็แสงจะเข้มอันนี้จุลพลนะคะจุลพล70 บาทนะ แล้วก็ อันนี้สมิงพระรามสมิงพระรามก็70 บาทนะคะ มีหลายกระถางอยู่นะ อันนี้คือเท้าพันตา70 บาทใบแดงๆเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศก็คือจะเย็นหนาวนิดนึงเนาะท่านผู้ชมบอนมันก็จะเริ่มแบบ เนาะบางต้นใหญ่ๆมันก็จะยุบนะแต่ว่าเดี๋ยว มันก็ จะงอกใหม่อะค่ะพออีกหน้าหนึ่งอะหมดหนาวไปนะคะท่านผู้ชม อันนี้ฝั่งนี้มีอะไรอีกเนี่ย เหมือนเดิมเนาะสีบุรีรัมย์ก็70 บาทกุมภกันก็70 บาทนะท่านผู้ชมกุมภกันนะคะจะกัดลายแบบนี้สวยมาก นี่ค่ะ70 บาทเอาไปรวมกอก็ได้นะคะ นางกิรินีเทวีค่ะก็70 บาทเหมือนกัน นางกิรินีเทวีนะคะ แล้วก็ น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวค่อยพาไปดูตรงนู้นนะคะ อันนี้ปลาบู่นะคะปลาบู่100 บาทนะ ท่านผู้ชม อันนี้เล็กกว่าเพื่อนเลย100นะคะ อันนี้ก็จะใหญ่เอาไปเปลี่ยนกระถางตั้งแม่นะคะ ก็ เอาไป เอางี้ละกันเอาไป100นะคะ3กระถางนี้เอาไป100นะคะต้นละ100นะคะต้นนี้เอาไป80 บาทนะคะ นางเสือดาวมีแค่กระถางเดียวนะคะกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เอาไป100 บาทนะคะกัดสีสวยๆเลยนะคะ เงินแสนเงินแสนเอาไป150นะคะมีแค่กระถางเดียวนะคะ เงินแสน ต่อไปสีมหาโพธิ์นะคะ สีมหาโพธิ์เอาไปกระถางละ100 บาทนะคะ กัดสวยๆเลยนะคะ100 บาทนะคะนี่แบบนี้นะคะกำลังเริ่มกัดเนาะ 100 บาท เอางี้ละกันลูกค้า อันนี้เอาไป100นะ แต่ถ้ากัดเยอะหน่อยมันจะมีอยู่2กระถาง เอาไป120ที่เหลือเอาไป100นะคะ เพื่อความเท่าเทียมเนาะ อันนู้น2กระถางเอาไป120ที่เหลือเอาไปกระถางละ100นะคะ อันนี้หนุมานอมพระพานะคะหนุมานอมพระพา100 บาทนะคะ เอาไงดี เอาไป70ดีกว่า อันนี้มีกระถางเดียวหนุมานอมพระพา70นะคะ ที่เหลือจะเป็นหนุมานอมพระพากลายนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะกลายนะ หน้ามันก็จะแบบแปลกๆไปอีกแบบนึง ความสวยก็จะสวยอีกแบบนึงนะท่านผู้ชม แล้วแต่ความชอบเนาะ เอาไป70 บาททั้งหมดเลย ต้นละ70 บาทนะคะหนุมานอมพระพากาย อันนี้พระนารายณ์ มีแค่กระถางเดียว นะคะ ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เอาไป100 บาทนะคะ100 บาท ท้าวหิรัญพนาศูนย์ต้นใหญ่ๆนะคะเอาไปเปลี่ยนกระถางตั้งแม่นะคะ มีอยู่3กระถางลูกค้า เอาไปต้นละ200นะคะ ท้าวหิรัญพนาศูนย์ต้นใหญ่ๆแบบนี้ เอาไปเปลี่ยนกระถางตั้งแม่นะคะ ต้นละ200 บาท มีอยู่3กระถางนะคะ อันนี้คือเกษตรศาสตร์ ต้นละ100 บาทนะคะ กัดหน้าชมพูสวยๆแบบนี้เลย ใบหนานิดนึงนะคะ มีอยู่4กระถางนะ อันนี้คือนางสวาหะนะคะ นางสวาหะเอาไป100 บาท กัดสีสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ100 บาท อันนี้พระโมคคัลลานะนะคะ พระโมคคัลลานะก็ไป100 บาทเหมือนกัน มีอยู่แค่3กระถางนะคะ พระโมคคัลลานะ อันนี้คือมงคลทรัพย์ค่ะ มงคลทรัพย์เอาไป เท่าไหร่ดี มงคลทรัพย์เอาไป70 บาท นี่ค่ะ มงคลทรัพย์เอาไป70 บาทนะคะ ปีกินนารี ปีกินนารี70ปีกินนารีกระถางนี้70แล้วก็มีกระถางเนี้ยค่ะ70 บาท นี่อีกใบหนึ่ง อันนี้คือตะละแม่นะคะ นี่ สวยๆเลย ใหญ่มากเอาไป100 บาทนะคะ มีอยู่2กระถาง โอ้ยเอาไป70 บาทแล้วกัน อ่ะ นี่ค่ะ70 บาท อันนี้มนต์สวรรค์ มนต์สวรรค์เอาไป70 บาทนะคะ มนต์สวรรค์70 บาท แล้วก็เดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยไก่ทองประเสริฐแบบ อันนี้คือป้ายเนาะ เอาไป150 บาทลูกค้า นี่ค่ะ150 บาท ไก่ทองประเสริฐ150 บาทนะคะ มีอยู่2กระถาง เดี๋ยวฝ้ายจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ หายไปนานมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ